ดูซีเนียกับโชคกำลังอาบแดดอยู่ ใครหนาวก็มาผิงแดดนี่เร็ว โอ้ ดอกหญ้าเต็มหลังเลย ดอกหญ้าเต็มหลังเลย หนาวลูกมา 11 โมงแล้วยังหนาวอยู่เนาะโชคเนาะ โอ้อากาศดี ถึงจะหนาวก็อากาศดีบ้านเรา ไหนน้องคุกกี้ไปหาอะไร หาอะไรลูกฮะ คุกกี้ หาอะไร <laughs> เอ๊ไหน หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีก่อน ไหนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสิ วันนี้ แจ๊คกี้ไม่สบาย เนาะ แจ๊คกี้ไม่สบาย เดี๋ยวต้องไปดูแจ๊คกี้ก่อน แจ๊คกี้เป็นไงมั่ง กินยาแล้วก็นอน เนี่ยบ้านหลังนี้ให้เขา นอนอยู่ ไปดูแจ๊คกี้ก่อนว่าแจ๊คกี้เป็นไร ไหนแจ๊คกี้อยู่ไหน แจ๊คกี้อยู่ไหน ไหนขอดูแจ๊คกี้ก่อน ขอดูแจ๊คกี้ก่อน ฮะ ไหน ไหนแจ๊คกี้ไม่สบายใช่เปล่า ไหนหน้าบวมเลยเห็นว่าใส่ยาใช่ป่ะ ฮะไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะไหนมาดูสิ
เข้ามา
มานี่ก่อน กินยาแล้วพักผ่อนกันนะลูกนะ ถ้าไม่ดียังไงเดี๋ยวเราไปหาหมอนะ เราไปหาหมอนะลูกนะนะ แจ๊คกี้นะ ไหนดูดิโอ้โหคางบวมเลย คางบวมเลยไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นี่นะ เนี่ยโอ้โห เนี่ย หงอยหงอย แจ๊คกี้เวลาเขาไม่สบายแล้วเขาจะหงอย เขาจะไม่เหมือนตัวอื่น เวลาเขาหงอยให้เขาดื้อเขาซนดีกว่า นะ แจ๊คกี้ขึ้นไปนอนก่อนสิลูกไป ไป ขึ้นไปไป วิ่งขึ้นวิ่งลง เสียงใครก็แก๊กก็แก๊กอยู่นั่นฮะ เสียงใครก็แก๊กก็แก๊กอยู่นั่นมาละ มาละอ่ะไหน แม่คนนี้เขาไม่ชอบเข้ากล้อง เนี่ย เขาไม่ชอบเข้ากล้อง เอาพอตัดเข้าไปอยู่ทำไมในโน้นน่ะฮะ พอตัดเข้าไปอยู่ทำไมในโน้นน่ะลูกฮะ ออกไม่ได้ใช่เปล่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไปแจ๊คกี้ขึ้นบ้านก่อน แจ๊คกี้ขึ้นบ้านก่อน นะ นะ แจ๊คกี้ขึ้นบ้านก่อนได้ไหม ไหน <laughs> แม่ซันนี่ แม่ซันนี่ <laughs> อันนี้ก็หวงกันละหวงกันละ หวงคนเข้าใกล้กัน ปลูกบ้านไว้ เดี๋ยวค่อยเอาไปชำข้างนอกต้นพริก ปลูกไว้กิน ซีเนียดูดอกหญ้าเต็มหลังเลยลูก เต็มหลังเลยนั่นน่ะฮะ ไปละ โชคดีโชคดี นะ มาลูกมา นี่อยากเห็นแม่ซันนี่วิ่งยังเลยเนี่ยวิ่งเร็วๆนะลูก แล้ว วิ่งได้เต็มที่ อยู่สวนกว้างๆนะ นะลูกนะ <laughs> ซีเนียร์ ไปลูกไปเดี๋ยวไปเอาข้าวให้หมาข้างนอกก่อนเนาะไป ได้เวลาไปเอาข้าวให้หมาข้างนอกแล้ว นะ ไป เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวให้หมาข้างนอกก่อนนะ นะ โอ้ พ่อแจ๊คกี้ พ่อแจ๊คกี้หน้าบวม น่าจะเริ่มหายแล้วนะเนี่ยเริ่มจะ ดื้อๆซนๆได้แล้ว นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูช่องน้องแจ๊คกี้ชาแนล ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ